การได้เดินทางออกไปท่องเที่ยวในพื้นที่ต่างๆที่หลากหลายรูปแบบ ทั้งประสบการณ์ที่เรามีเหมือนหลายๆคน และในรูปแบบที่เราไม่เหมือนใคร ชุมชนบ้านร่องกล้าใหม่ พื้นที่แห่งประวัติศาสตร์ที่ครั้งหนึ่งเคยเกิดเหตุการณ์ที่มีความสำคัญ ในฤดูฝน ชุมชนที่นี่จะมีวิถีชีวิตที่เงียบสงบและแตกต่างจากช่วงฤดูกาลท่องเที่ยว สายลม สายหมอก ทำให้ชุมชนแห่งนี้มีเสน่ห์ไปอีกแบบ ภาพความเขียวขจีของพืชไร่ การทำการเกษตรอาชีพหลักของชุมชนในช่วงของฤดูเพาะปลูก ภาพของพลังความสามัคคีนำมาซึ่งความสวยงามเป็นระเบียบของพืชไร่ท่ามกลางขุนเขาที่รายรอบ ผลผลิตที่อุดมสมบูรณ์คือความสวยงามที่ปรากฏในช่วงฤดูกาลนี้ รสชาติที่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนกับรสชาติของที่ไหน การได้เลือกเดินทางในช่วงที่ไม่ใช่ฤดูกาลท่องเที่ยวของชุมชน ในอีกมุมของเทือกเขากลับปรากฏภาพอันงดงามที่ไม่คิดว่าจะได้เจอ หากเราไม่เลือกที่จะเดินทางไป ใจจะเดิน ทางเลือกของใจ ณ ชุมชนบ้านร่องกล้าใหม่